หนึ่งนาทีกับกปถ.
ปรับสักนิดพิชิตโควิด สิบเก้า สำหรับรถตู้โดยสารสาธารณะทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด กรมการขนส่งทางบกขอให้พนักงานขับรถตู้โดยสารสาธารณะทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าระหว่างการให้บริการ กรณีพนักงานขับรถป่วย ห้ามขับรถโดยเด็ดขาด และขอให้ทำความสะอาดรถด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ทั้งภายในและภายนอกรถ โดยเฉพาะบริเวณที่ผู้โดยสารสัมผัสบ่อยๆ ตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจล จัดที่นั่งหนึ่งที่เว้นหนึ่งที่ ตามมาตรการ Social Distancing และเมื่อหยุดพักรถ ให้เปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศภายในรถ เมื่อออกให้บริการผู้โดยสาร ให้ตรวจวัดอุณหภูมิของผู้โดยสารก่อนขึ้นรถ ให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และขอความร่วมมืองดคุยโทรศัพท์ตลอดการเดินทางด้วยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก